สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม Religion Inc. นะคะ วันนี้โมจะมาเล่นโหมดของความเชื่อในพระเจ้าองค์เดียว โดย skill เนี่ยก็จะมี 3 หมวดให้เราเลือกหลักๆเนาะ หมวดแรกเนี่ยก็จะเหมือนกับ Shaman เลย จะเป็นเหมือนการขยายการพัฒนาศาสนาของตัวเอง skill ที่ 2 ก็จะเป็น skill ที่แตกต่างออกไปแล้ว ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของศาสนานั้นๆเลย ส่วนใหญ่จะเป็นแบบเนื้อหาเกี่ยวกับการเผยแพร่ศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ประมาณนี้นะคะ ส่วนอันที่ 3 เนี่ยทางด้านขวาก็จะมีการแบบแทรกแซงการโต้วาทีเกี่ยวกับศาสนาเหมือนเดิม ส่วนทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะมีบทลงโทษเกี่ยวกับศาสนาเพิ่มขึ้นมาเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติทำให้หลายๆคนหวาดกลัวนะคะ แล้วก็ทำให้ประชาชนเนี่ยรู้สึกดีเวลาได้นับถือศาสนาเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเก็บภารกิจลับกันเลยเนาะ เป็นพระนักรบนะคะ พระนักรบสายวัดพิเศษทำให้สามารถเตรียมพระนักรบพิเศษได้ นักรบเหล่านี้สร้างสายลับที่ยอดเยี่ยมที่ปลูกความศรัทธาอย่างบ้าคลั่ง มันกลายเป็นที่นิยมและคลั่งมากขึ้นเรื่อยๆ ก็คือเราสามารถเปลี่ยนพระเป็นนักรบได้ด้วยเหรอ พวกเราจะสรรเสริญพระเจ้า หลังจากคริสตจักรของคุณเป็นไปได้ ที่จะสร้างศาสนาที่ยั่งยืนและปรับตัวได้มากที่สุดในโลก มันยากที่จะหักล้างวิทยานิพนธ์ของมันอย่างไม่น่าเชื่อ ก้าวของความอเทวนิยมได้ชะลอตัวลง ความแตกแยกทางศาสนา หลักคำสอนทำให้เกิดความแตกแยกในหมู่ผู้ติดตาม ฝ่ายตรงข้ามของเราใช้การต่อสู้ที่ไม่ต่อต้านเรา สิ่งนี้จะลดความนิยมของศาสนาคุณ ยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาที่กำลังจะมา วัดและพิธีกรรมประกอบไปด้วยความงามและสุนทรียภาพ มันดึงดูดสมัครพรรคพวกใหม่ทุกวัน ความงามดังกองในทุกวิญญาณ ไม่ค่อยเข้าใจประโยคนี้ มันกลายเป็นที่นิยมใหม่ขึ้นและรุนแรงน้อยลง พระเจ้าทรงประสงค์ คำสั่งของอัศวินผู้ยิ่งใหญ่พร้อมที่จะปลูกฝังศาสนาของคุณได้ทุกที่ ด้วยคำพูดแรกของลำดับชั้นทางศาสนา คุณเป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆ ความรู้ทั้งหมดมาจากพระเจ้า คริสตจักรได้รวมกับทรงกรมการศึกษา รวมกับการศึกษาเป็นแบบกลมเกลียวอย่างเงี้ยเหรอ สิ่งนี้จะช่วยลดการพัฒนาความคิดต่ำช้า ก้าวของความคิดต่ำช้าได้ชะลอตัวลง ทุกคนตอนนี้เรากำลังกินซี่โครงหมูอยู่นะ คือแบบอร่อยมาก ไปซื้อมาจากงานองค์พระ แล้วแบบซี่โครงมันฉ่ำมากทุกคน คนชอบไก่แดงแบบราดซอสฉ่ำๆอ่ะ เคยกินไก่แดงไหม หวานๆเค็มๆอ่ะ น้ำจิ้มมันอ่ะ อร่อยมาก แบบโห love มาก กองทัพแห่งผู้ทำลายล้าง กองทัพของผู้ติดตาม ศาสนาของคุณสร้างความวุ่นวายให้กับเหยื่อรายใหม่เพื่อพระเจ้า สิ่งนี้ทำให้ประชาชนที่เหลืออยู่หวาดกลัว หลายคนเข้าร่วมลัทธิความกลัว แต่ความเร็วของอเทวนิยมกำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และคลั่งไคล้มากขึ้น ผู้คลั่งไคล้มากขึ้น ศาสนาของคุณเกิดความกระตือรือร้นอย่างไม่น่าเชื่อในหลายๆคน พวกเขาปฏิบัติตามหลักคำสอนทางศาสนาของคุณด้วยความกระตือรือร้นที่น่ากลัว มีคนเหล่านี้มากขึ้นเรื่อยๆ และพวกเขาก็ค่อยๆได้รับอิทธิพลข้างกำลังเติบโต ช่างเป็นความขัดแย้งที่น่าเจ็บปวดอะไรเช่นนี้ คำสอนของศาสนาของคุณมีคนสับสน ข้อพิพาททวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ และลำดับขั้นบอกว่าเราจะแก้ไขความแตกต่างอย่างเร่งด่วน ความนิยมของคุณกำลังลดลง ก้าวของความต่ำช้าได้เร่งขึ้น โอเค ทุกคนอันนี้ครบแล้วนะคะ ครบทุกอันแหละ สงครามศาสนาเริ่มขึ้นแล้ว ความแตกต่างไปไกลเกินไป ถึงเวลาที่จะค้นหาว่าใครถูกและใครจะกลับใจ ผู้ติดตามศาสนาของคุณเริ่มทำสงครามกัน จะมีความขัดแย้งมากมายก่อนที่เราจะเรียนรู้ที่จะตีความหลักคำสอนอย่างไม่น่าสงสัย ความนิยมของคุณลดลง ก้าวของความต่ำช้าได้เร่งตัวขึ้น โอเคค่ะทุกคนสำหรับโหมดความเชื่อในพระเจ้าองค์เดียวก็จบแล้วนะคะ ครบ Secret 100% ร้อยอะไรละ 10% แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย